จะปล้นยังไงเมื่อผมไปปล้นใจสาวถ้าสาวไม่ให้หัวใจผมจะตามตื้อจนรำคาญนะครับ แล้วผมก็จะไม่กดท่าทางด้วยแต่ผมจะกดท่าทางท่านี้ ท่าแจกฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมหมดแล้วโอเคครับพร้อมคลิปก็ไปดูกันเลย
เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มตลอดปี 2022 กับกิจกรรม New Age map ใหม่สุดปังเตรียมตัวรับไอเทมแบบจัดเต็ม บอกเลยงานนี้คุ้มสุดๆครับพลาดไม่ได้แล้วกับกิจกรรมยาวตลอดปี 2022 กิจกรรมแรกในวันที่ 23 ธันวาคม ถึง 9 มกราคมก่อกำเนิดนิคมรกร้างกิจกรรมพิเศษ New Age 27 ธันวาคม ถึง 9 มกราคม กับ skin และไอเทมแบบ Full Option 29 ธันวาถึง 9 มกราคม ล็อกอินและลงเล่นแจกจุกๆรับปีใหม่กับ skin AK ถาวรและไอเทมอื่นๆอีกมากมาย 1 มกราแจกไอเทมฟรีปี 2022 วันเดียวเท่านั้น ย้ำวันเดียวเท่านั้น และพิเศษสุดกับตั้งตี้ขยี้ปีใหม่ 1-5 มกราคมนี้จะหนักจะเต็มตลอดเดือนมกราคมกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
โอเคทุกคนเราเข้าเกมมาดูกันว่าจะมีแบบใครให้เราจีบสักคนไหมเอ้ย คน เราเจอสาวเฮ้ยแต่เขามีแบบผัวแล้วเอ้าทุกคนผมลืมเอาคาตานะออกทุกคน ผมลืมเอาคาตานะออกโอ้มันไม่เนียนเลยโอเคทุกคนผมก็จะจีบสาวคนนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยไอ้หนุ่มเราจะจีบ นะกดหน้าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้เราจะจีบสาวเราจะม่อสาว โอเคเราจะขอเขาดีๆนะทุกคนนะโอเค เราขอนะโอเคบอกไปแล้วมาดูกันว่าเขาจะให้ไหมทุกคนนะ เอาผมจะขอแบบจีบสาวคนนี้ไงทุกคน โอ้ยเฮ้ยไม่ โอเค แป๊บนึง โอ้ยทุกคนเขาด่าเราว่าดูดีโอ้ย กดรูปหัวใจไปครับส่งใจไป โอ้ยเขากดรูปตกใจอะกดทำไมทุกคน สาวคนรูปตกใจทุกคน เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้เฮ้ยไอ้หนุ่มอะไรอะ เว้ยทุกคนเขาบอกนะเขาไม่มีใจให้เราอะ โอเคทุกคนอย่าบอกนะเขาไม่มีใจให้เราอะกดร้องไห้ไม่มีใจ เอามีแฟนแล้วเจ็บใจทุกคน ทุกคนผมเจ็บใจเดี๋ยวเราขอใจขอ กดท่า หัวใจมานะครับเราขอเขาดีๆกันทุกคน นี่ทุกคนเขาออกแล้วโอเค เอาอันนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไปดูที่เราไปกันเลยว่าผมจะได้จีบสาวสักคนไหมทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาในห้อง2แล้วมาดูกันว่าผมจะได้สาวสักคนไหม อยากจะได้สาวจากหัวใจสาวนี่ไงผมเจอสาวแดงๆหัวอะไรเนี่ยหัวแตงโมนะคนนะ <laughs> ผมชอบเรียกหัวเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนเรียกหัวอะไรนะเราจะภาพไม่สวยก็อะไรก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าแบบอันนี้ไงทุกคนไปผมมุดสาวไอ้หนุ่มคนนี้มาทำอะไรวะเนี่ย ไม่ แล้วก็กด แล้วกดรูปนี่ไปอ่ะทุกคนผมลืมไปว่าผมเอาเคียวมาอีกแล้วอ่ะ มาดูกันนะ เฮ้ยออกไป โอ้ยสาวหนีอะครับเนี่ยเฮ้ย ทุกคนใคร add มา ใคร add มาทุกคนอ่ะกดรับไปแล้วกัน โอ้นี่ไงเฮ้ยสาว add มาโอ้ยทุกคนใส่สาวเฮ้ยสาว add มา เฮ้ยทุกคน อ่ะ เอาทุกคนผมจะตามจีบสาวอะดูดีหนุ่มนี้มันมาแย่งหาทุกคน ดูดิทุกคนไอ้หนุ่มนี่มันแย่งอ่ะทุกคนดูดิ เออตามมาทุกคนตามตื้อตามตื้อ <laughs> ตื้อไม่หยุดทุกคน เอาฟัน อุ้ยทุกคนขอให้ใจแล้วทุกคน อุ้ย ทุกคนขอให้ใจแล้วอ่ะทุกคนเห็นไหมโอเคเราได้ใจดวงแรกมาแล้วทุกคนนะโอเค เราได้ใจมาแล้ว โอ้ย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 ใครกดโกรธสาวโกรธทุกคน ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นอะไรอะทุกคนไอ้หนุ่มนี่มันของขึ้นเหรอ สาวออกแล้วทุกคนนะ ก็ไปเปลี่ยนห้องกันเลยทุกคนนะไปเปลี่ยนห้องกันเลยทุกคนไป